สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งทาง Goara Channel เว็บไซต์ goara.com แล้วก็เพจ Goara นะครับ ในสัปดาห์นี้เราเจอกันถี่นิดนึง เพราะว่า แวดวงทองคำเองถือว่าก็ร้อนแรงทีเดียวนะครับ มีหลายเรื่องหลายราวให้น่า ติดตามกัน ผมจะไปพูดคุยกับทางคุณธีรรัฐ จุฑาวรากุลนะครับ กรรมการผู้จัดการ บริษัท InterGOLD โกลด์เทรดเองไปดูหลากหลายมุมมองที่ เกิดขึ้นในแวดวงทองคำรวมถึงทิศทางทองคำหลังจากนี้เองว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณธีรรัตน์ครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเองมีหลายเรื่อง ที่น่าสนใจทีเดียวในกับแวดวงทองคำนะครับ เราจะเริ่มจากเรื่องไหนก่อนดีครับ
จริง ๆ แล้วมันเอาดูภาพใหญ่ก่อนก็ได้ครับ ภาพใหญ่เนี่ย
ครับ
มันก็ คนสำหรับคนที่เล่นทองแท่งมันก็โชคดีอย่างเพราะว่าเงินบาทเนี่ยอ่อนเป็นพิเศษ
ครับนี่คือพูดถึงไทยราคาไทย
นะครับ มันราคาไทยมันก็เลยอ่อนคือราคาทองก็ขึ้นอยู่แล้วเงินบาทดันอ่อนอีก
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็ถ้าพูดถึงประเทศไทยก่อนแล้วกันว่า
ครับ
ประเทศไทยก็ยังดูไม่ค่อยดีแล้วซึ่งเป็นประเทศที่พึ่งพิงการท่องเที่ยวซึ่งประเทศที่พึ่งพิงการท่องเที่ยวเนี่ยมันยิ่งควรต้องจบเร็วคือถ้าเกิดการท่องเที่ยวจะมามันยิ่งต้องจบเร็วแต่ว่าอันเนี้ยมันดูเหมือนเป็นประเทศที่หนึ่งในประเทศที่เกือบจะที่โหล่ถ้าเกิดเราดูในอาเซียนด้วยกันแล้วก็แพ้ลาวแพ้กัมพูชาอะไรพวกนี้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืม ครับ ครับ
ก็คือประมาณว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีการฉีดที่เห็นเป็นรูปเป็นร่างโอเคเราเห็นว่ารัฐบาลอาจจะมีการ จัดเดือนตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปผมเห็น target แล้วจะฉีดเดือนละวันละ
ครับ
800,000 โดสโอเคเกิดไม่ได้งั้นจริงๆผมว่าเงินบาทอาจจะกลับทิศแต่ตอนนี้เขายังไม่เห็น
อือฮึ ครับ
ว่าเอ๊ะมันทำได้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อือฮึ
วัคซีนจะผลิตออกมาได้รองรับคนได้แล้วมีคนฉีดออกมาทุกวันเยอะขนาดนั้นจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับผมว่า
ครับ
เกิดเราฉีดได้วันละ 800,000 จริงนะโหผมว่าใช้ได้เลยประเทศไทยจะค่าเงินบาทจะกลับทิศได้นะครับ
อืม
โอเคนี่พูดถึงเรื่องค่าเงินบาทก่อน
ครับ
ส่วนตัวทองเนี่ยก็เป็นธีมเดิมๆก็คือธีมเรื่องเงินเฟ้อซึ่งมันก็ชัดเจนแล้วว่าตั้งแต่
ครับ
ช่วง2 อาทิตย์ที่ผ่านมามีเรื่องประกาศตัวเลข CPI
ครับ
แล้วก็ออกมาก็
PPI อือฮึ
กระโดดมาเป็น 4%
ครับ
ซึ่งก็สูงครับก็เป็นที่บ่งบอกชัดเจนว่าเงินเฟ้อมาแล้ว
ครับ
นะครับแต่เงินเฟ้อมาเนี่ย
อือฮึ
ปกติแล้วแน่นอนว่าเงินเฟ้อมันต้องคู่กับการขึ้นดอกเบี้ยใช่ไหมครับแต่ว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย
อือฮึครับ
ยังพิมพ์เงินกันอยู่เลยยังไม่คือกว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย step ของการมันต้องเริ่มจากการว่า
ลด QE
ลด QE ก่อนจนถึงหยุด
ครับ
แล้วค่อยขึ้นดอกเบี้ยคือมันตอนนี้มันยังเป็นพิมพ์เงินยังไม่ได้ลดเลยยังเป็นการพิมพ์เงินอยู่ทุกเดือนอะไรเงี้ย
อือฮึ
แต่ว่าก็เห็นมีคุยกันว่าจากสัญญาณล่าสุดเนี่ยที่เฟดมีคุยกันใน minute ที่ออกมามีเริ่มมีการคุยถึง QE tapering ก็คือมีการหยุดทำซึ่งมีโอกาสสูงที่ประเด็นนี้จะถูกยกไปประชุมในรอบหน้าช่วงกลางเดือนซึ่งก็ได้เห็นสัญญาณใหม่ๆว่าประเด็นเนี้ย
ครับ อือฮึ อือฮึ
มันจะทำให้เฟดเนี่ยลด QE จริงหรือเปล่า มันก็เป็นลด QE ก็เป็นสัญญาณต่อมาที่ทำให้โอเคลด
ครับ
QE ซึ่งก็พร้อมจะขึ้นดอกเบี้ยแล้วหรือยังอะไรเงี้ย
อือฮึแต่ว่านั่นก็คือท่าทีของกรรมการเฟดถูกไหมครับแต่ว่าประธานเฟดเองก็ยังไม่ได้ออกมาแสดงจุดยืนเรื่องนี้เลย
ใช่ ก็ไม่มีครับ ก็เป็นท่าทีของ กรรมการ แล้วก็มีอีกคนนึงคือเจเน็ตเยเลนที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ครับ
ซึ่งเขาก็อย่างที่ผมบอกไปรอบที่แล้วเนี่ย ผมว่าเขาเห็นอะไรแหละ เขาถึงชงเขาถึงพูดออกมาแบบนั้น
ใช่ <chuckles> ใช่ครับ
นะครับแต่สุดท้ายเขาก็บอกว่าโอเคให้ปล่อยเป็นเรื่องของเฟดเอง
ครับ
นะครับ
อือฮึ
โอเค ก็แต่ว่าจริงๆแล้วทั้งนี้นั้นเนี่ย ก็ยังมองว่าเฟดก็ยังไม่กล้าจะขึ้นดอกเบี้ย หรือกล้าทำเอาโอเคว่าเราเริ่มจาก QE tapering
อืม
โอเค อาจจะมีการเริ่มทำจริง แต่ว่าการจะไปถึงขั้นว่าขึ้นดอกเบี้ยเลยเนี่ย
อืม
ผมว่าเป็นอะไรที่สุ่มเสี่ยงมาก เพราะว่า เราต้องดูก่อนว่า เงินเฟ้อจริง แต่ว่าเศรษฐกิจยังไม่ได้กลับมา
ครับ อือฮึ
เศรษฐกิจยังไม่กลับมาเลยจะขึ้นดอกเบี้ยกล้าหรออะไรเงี้ย และอีกอย่างหนึ่งถ้าเรามองแง่ของ
อือฮึ
unemployment rate
ครับ
ยังอยู่ที่ 6% อยู่ ในขณะที่ก่อน QE อเมริกาอยู่ที่ 3%
ครับถือว่าสูงมากอือฮึ
นะครับ ซึ่งเขาก็น่าจะต้องทำให้มันต่ำกว่านี้ก่อนไหมแล้วค่อยขึ้นดอกเบี้ย
ครับ
นะครับ มันก็กลายเป็นภาวะคือไม่เข้าคายไม่ออก เพราะว่าดอกเบี้ยขึ้นไม่ได้ แต่เงินเฟ้อมาแล้ว
ครับ มาแล้วอือฮึ
ก็คงต้องปล่อยให้เงินเฟ้อไป ซึ่งสถานการณ์แบบนี้เป็นสถานการณ์ที่ทองชอบ
ครับ
ก็คือเงินเฟ้อระดับควบคุมไม่ได้
อือฮึ
แต่แล้วดอกเบี้ยก็ไม่ขึ้นอีก คนจะถือเงินไว้เงินก็ด้อยค่า
อืม ครับ
ก็ต้องไปถืออย่างอื่น
อือฮึ
ครับอันนี้คือภาพใหญ่ครับ
ครับ ครับคริปโตตลาด ในสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ถือว่าลดลงมาค่อนข้างจะหนักมากพอสมควรตรงนี้เองจะส่งผลต่อตลาดทองยังไงบ้างไหมครับในมุมมองของทาง อินเตอร์โกเอง
ก็คงจะ ส่งนิดหน่อยครับ อย่างตัวเลขที่ผมเคยแจ้งไว้ว่าตลาดคริปโตเนี่ยมันมีมูลค่าแค่ 10% เองของ
อืม
เทียบสมมติทองมูลค่า market cap ของทองคือ100คริปโตคือ10เอง เพราะฉะนั้นมันก็คงส่งแต่ว่ามันไม่ได้จะเป็นกำลังหลักอะไรครับ
ใช่
มันก็คงจะได้นิดๆหน่อยๆมากกว่านะครับจริงๆผมว่าทองจะขึ้นจะลงก็ส่วนใหญ่ก็กำหนดชะตาตัวเองอยู่แล้ว
ได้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 
ไม่ได้ไปพึ่งกับคริปโตเยอะ
ได้ในแง่ของจิตวิทยามากกว่าเนาะไม่ได้ว่าพูดถึงว่าเรื่องของเม็ดเงินอะไรมากมายอย่างนี้ถูกไหมฮะ
คงจะเป็นอย่างนั้นในแง่ของจิตวิทยาในแง่ของกำลังใจอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
อือฮึ
เพราะจริงๆมันก็เป็นตัวเลือกเนาะจะเลือกบิตคอยน์หรือจะเลือกทองมันดำรงสถานะเป็นแบบเดียวกันอยู่ตอนนี้
ครับ
นะครับเป็นสถานะที่เอาไว้ป้องกันเงินเฟ้อ
อือฮึ
เป็นสินทรัพย์รูปแบบเดียวกันอยู่
ครับตอนนี้ทุกคนเชื่อว่าทุกคนมองมาที่1,900มีโอกาสไหมครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมา test 1890ถึงสองรอบแล้วก็ไม่ผ่าน สัปดาห์หน้ามีโอกาสถึงไหมฮะ
ก็ผมมองว่ามันไม่ยากเลยครับ ผมมองว่าอาจจะอาทิตย์หน้าเลยด้วยซ้ำนะครับก็คือต้องดูก่อนว่า
อืม ครับ
จุดที่มันเป็นแนวต้านคือ1875เนี่ย
ครับ
มันกลายเป็นแนวรับไปแล้วอ่ะ
อืม
มันพอมันขึ้นมาถ้าเกิดสังเกต 187x เนี่ย
ครับ
มันกลายเป็นแนวรับไปแล้วเพราะว่ามันกลายเป็นพอมันขึ้นมาปุ๊บมันไม่ผ่านแล้วมันก็เด้งลงมามันก็ไม่ผ่าน1870มันกลายเป็นแนวรับไปแล้วเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ อือฮึ
ผมมองว่า คือต้องบอกว่าจริงๆถ้าเกิดว่าผ่าน 1875 ไปเนี่ย
อือฮึ
จุดต่อไปเลย ถ้าเกิดว่าเรามาดูกราฟยาวๆ จุดต่อไปเลยเนี่ย มันไม่เห็น มันเห็นอีกที 1960 เลยอ่ะ
อืม อ๋ออือฮึ
เพราะฉะนั้นโอเคมันมี1,900แน่นอนมันเป็นแนวรับเชิงแนวต้านเชิงจิตวิทยา
จิตวิทยาครับ
โอเค แต่ว่าคือ มันดูไม่ได้มีอะไรที่จะแบบ หนาแน่นที่จะแบบโอ้โหต้องฝ่าฟันแนวเยอะแยะไปหมดมันโล่งเพราะว่าต้องยอมรับว่าก่อนหน้านั้นที่มันขึ้นไปรอบก่อนหน้านั้นเนี่ย
อือฮึอือฮึ
มันก็โล่งๆแบบนี้แหละ
ครับ ครับ
แล้วมันก็จะมีแนวรับอยู่แถวๆอีกทีหนึ่งที่1960
อืม
ครับ
ครับสถานการณ์ก็ภาพรวมก็ทุกอย่างก็ดูดีเนาะปัจจัยทางอื่นๆเทคนิคเองครับปัจจัยทางเทคนิคเองก็คือ1960ไปเลยใช่ไหมครับตอนนี้ถ้าเกิดว่าแนว
ใช่ครับแต่ว่าไม่รู้ว่าอาจจะไม่ได้เร็วนะครับ แต่ว่าคือเราแค่มองว่าเป้านี้ไม่ได้ยากอะไร
ครับแต่ว่าคือก็1,900ไปก่อนในสัปดาห์หน้าน่าจะผ่านไปได้
ก็ผมคิดว่าคือจริงๆตอนแรกผมเคยตั้งเป้าไว้ว่า quarter นี้ได้เห็น 1,900
ครับ
แต่ว่าดูจะมาเร็วกว่านั้น
อือฮึ
ก็ยังไม่อยู่ใน quarter อยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงเดือน6เลยก็มาแล้วอะไรเงี้ย
อือฮึ
นะครับ
2,000ไกลไปไหมครับถ้าเกิดว่าจะพูดถึง
ไม่ก็จะเห็นปีนี้เนี่ยแหละครับ
<laughs> ได้เห็น แม้ว่าถ้าเกิดว่าช่วงปลายปีเองสถานการณ์โควิดจะดีขึ้นอะไรก็ยังแต่ว่าเรื่องของเงินเฟ้อจะใหญ่กว่าเรื่องของสถานการณ์โควิดอย่างนี้ไหมครับ
ใช่ครับใช่ก็คือมันจะกลายเป็นว่า มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่คิดว่าเดี๋ยวโควิดจบแล้วทองก็จะลงเพราะว่าตอนทองขึ้นมันก็ขึ้นเพราะโควิด
อืม คือโควิดอ่าฮะ
แล้วพอโควิดไม่มีแล้วมันก็น่าจะลงแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว สิ่งสภาพแวดล้อมต่างกันเยอะมากเลยตอนก่อนโควิดกับหลังโควิดว่าเงินมันอยู่ในระบบเท่าไหร่แล้วเงินเฟ้อมันมาแล้วจริงๆอ่ะเงินเฟ้อจากที่อเมริกาเคยทำ
อืม
QE กันกี่ปีอ่ะเราลองคิดดูสิว่าเขาทำ QE มากี่ครั้งแล้วอ่ะมันไม่เคยมีเงินเฟ้อแบบนี้อ่ะ
อืม ครับครับ
อันนี้มันเงินเฟ้อมันมาแล้วจริงๆอ่ะแล้วมันไม่ได้จะหยุดด้วยผมคิดว่ามันเป็นขาขึ้นของเงินเฟ้อด้วย
อือฮึ เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับว่าทองขึ้นเพราะโควิด ลงเพราะโควิดแต่ว่าสถานการณ์ทางการเงินก่อนโควิดกับหลังโควิดตอนนี้คือมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเองโอกาสที่ทองเองก็อาจจะไม่ใช่ว่าลงเพราะโควิดก็ได้อะไรอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ผมมองว่ามันเป็นการมองที่ง่ายเกินไปถ้าเกิดคิดว่าจะขึ้นเพราะโควิดแล้วก็ลงเพราะโควิดเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการมองที่ไม่ได้นึกถึงบริบทของ ในหลักเศรษฐศาสตร์สักเท่าไหร่นะครับ
ครับ
แต่ผมก็โอเคคือทุกอย่างมันก็เป็นไปได้เนาะแต่ว่าผมคิดว่าสภาพเศรษฐกิจสภาพ ระบบทุนนิยมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันต่างกันเยอะมากเลยอะ
ครับอือฮึ สัปดาห์สุดท้ายของ
มันมีทั้งคนตกงานเอ่ย
<laughs> ครับ
แล้วเงินที่อยู่ในระบบเอ่ยแล้วอีกอย่างที่เราไม่ลืมคือ new normal ด้วย
ครับครับ
คือต่อให้โควิดจบแล้วแต่ new normal เกิดละคิดว่าคนที่ตกงานไปทั้งหมดเนี่ยเขาจะกลับมาได้ทำงานหมดไหม
อืม
ในความเป็นจริงแล้วต้องมาคิดด้วยว่า คนเริ่มรู้สึกว่า work from home ผมฟังเอาแค่ผมหรือเพื่อนผมก็ตาม หรือผมคุยกับหรือฟังสัมมนา
ครับ
พวกบริษัทใหญ่ๆเขาพูดตาม เราหลายๆบริษัทมีความรู้สึกว่า จริง ๆ ไม่ต้องมีคนเยอะขนาดนี้
ครับ
บางคนไม่ต้องมีก็ได้
อืม
ยังไม่พอเรื่อง work from home ทำให้เราเห็นอะไรบางอย่าง
อือฮึ
การลดตำแหน่งการลดคนการปรับวิธีการทำงาน
อืม
คนก็จะทำงานเป็นแบบเป็นเข้าออฟฟิศบ้างไม่ต้องเข้าออฟฟิศบ้างหรือบางคนหรือบางตำแหน่งอาจจะไม่ต้องใช้มากขึ้น
ครับอือฮึ
แล้วก็มี normal อีกแง่นึงแง่ของที่เป็นลักษณะที่ว่างานบางอย่างที่ไม่ต้องใช้คนแล้ว เทคโนโลยี มันพัฒนาขึ้นไป มันไม่ได้หยุดตามเศรษฐกิจ เทคโนโลยีมันพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ
อืมครับ
มีแอปพลิเคชันอะไรใหม่ๆออกมาที่จะตอบสนองไลฟ์สไตล์คนโดยที่ไม่ต้องใช้คนเหมือนแต่ก่อน
อือฮึ
คือตำแหน่งงานมันลดลงอยู่แล้ว
นี่คือบริบททางเรื่องของการแรงงานในหลังโควิดนี้ก็อาจต้องมีการเปลี่ยนไป
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติเราจะมองว่าคือเงินก็ล้นระบบ คนก็ยังตกงานอยู่
อืม
ไม่ได้เป็นภาพที่สดใส
ดีเลย
ยังไม่สดใสโอเค มันก็คงต้องมีการแก้ไขให้มัน แต่ว่ามันไม่ได้แก้ไขได้เร็วไง
ครับ
คืออาจจะใช้เวลาอีก2-3 ปี มันไม่ใช่ว่าเอ้ยโควิดจบปีนี้แล้วจะจบแต่ว่าผมมองว่ามันต้องซ่อมอ่ะ
อืม
มันต้องซ่อมอะไรกันอีกเยอะว่ากว่าจะปรับกว่าจะคนจะจูนให้เข้ากับสภาพ new normal ได้
อือฮึ
ผมว่าต้องใช้เวลากันอีกสักพักหนึ่ง
ครับสุดท้ายครับสัปดาห์หน้าเองทาง InterGOLD แนะนำการลงทุนยังไงครับ
ผมคิดว่าตอนนี้แนว 1870 เนี่ยกลายเป็นแนวรับไปแล้วนะครับ ผมคิดว่าแนะนำให้เข้าซื้อเมื่อย่อแถวๆ1870
ครับ
ซึ่งยังเป็นไปได้อยู่นะครับ อาจจะยังไม่รีบขึ้นต้นอาทิตย์นะครับ แล้วก็ไปขายที่
อืม
1,900 นะครับ เล่นสั้นๆ แต่ถ้าเกิดว่า อยากได้กำไรมากกว่านี้ก็ไปขายที่
<chuckles>
1,960
โอ้
นะครับ แล้วก็แนะนำให้
ไกลอีกนานไหมครับอีกนานไหมครับ1,960ในมุมมอง
ไม่คิดว่าเป็นไปได้ แล้วก็อาจจะเกิดได้ภายใน1เดือนนี้
อืม
อะไรเงี้ยภายใน 1เดือน
เดือนนี้ก็คือมิถุนาหรือ
อะไรภายในมิถุนาเป็นไปได้
มิถุนาไม่ใช่พฤษภาเนาะครับ
แล้วก็แนะนำอีกอย่างนึงคือว่า เล่นทองไทยได้เปรียบ ถ้าเกิดจะเล่นฝั่งซื้อ แต่ถ้าจะ short อย่าเล่นทองไทย
อืม
เพราะว่าเงินบาทยังหนุนอยู่ โอเคแต่คือมันเริ่มมีสัญญาณมาแล้วแหละว่าจะฉีดเป็นรูปเป็นร่าง
ครับ
แต่คือตอนนี้มันยังไม่ชัดเจน
แต่ตัวเลขคนติดเชื้อใหม่ก็ยังเยอะนะครับวันหนึ่งเกือบ 3,000 3,000แล้วก็มีอย่างไหนจะมีโควิด
ใช่ ใช่
ไอสายพันธุ์อินเดียอะไรเข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่มันยังมีแต่ข่าวไม่ดีเยอะอยู่นะครับ
อืม
ก็ผมว่าเล่นทองไทยก็ยังได้เปรียบอยู่
อืม นี่ก็คือเป็นภาพรวมๆในช่วงนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่าเดี๋ยว
ครับ ได้ครับ
ช่วงต้นเดือนนะเดี๋ยวอาจจะรบกวนอีกครั้งหนึ่ง
ได้เลยครับได้เลยครับ
นะขอบพระคุณครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
คงต้องมาติดตามกันนะครับ มาดูกันว่าราคาทองคำในสัปดาห์นี้เองจะก้าวผ่าน 1,900 ดอลลาร์ไปได้หรือไม่นะครับ ส่วนเป้าหมายที่คุณธีรัตน์วางไว้ ที่ 1,960 มันจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนก็เดี๋ยวต้องมาติดตามกันนะครับ ถ้าชื่นชอบข้อมูลที่เรานำเสนอไปก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ และก็กด Subscribe ด้วยนะครับ โอกาสหน้าผมจะมีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอกันอีก ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ